การใช้อุปกรณ์มวยไทย มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเทคนิคทักษะและความแข็งแรงของร่างกาย ในการฝึกซ้อมนั้นอุปกรณ์มวยไทยถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้ผู้ฝึกสามารถพัฒนาได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เชือกกระโดด เชือกกระโดดเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในการอบอุ่นร่างกาย และพัฒนาความคล่องตัวของนักมวยไทย การกระโดดเชือกช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจ และปอดเพิ่มการประสานงานระหว่างตามือและเท้า รวมทั้งช่วยให้จังหวะการเคลื่อนไหวของร่างกายสอดคล้องกับจังหวะการต่อสู้บนเวทีได้ดีขึ้น ในขณะกระโดดเชือกควรรักษาท่าทางให้ถูกต้องเข่าเล็กน้อย น้ำหนักตัวอยู่ที่ปลายเท้า และเคลื่อนไหวเชือกด้วยข้อมือแทนการใช้แขนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ และให้จังหวะต่อเนื่อง การใช้กระสอบทราย กระสอบทรายเป็นอุปกรณ์สำคัญในการฝึกพละกำลังความแม่นยำและการทรงตัว ผู้ฝึกสามารถใช้กระสอบทรายเพื่อพัฒนาหมัดเท้าเข่าและศอกได้อย่างครบถ้วน การฝึกกับกระสอบทรายควรเริ่มจากการออกอาวุธอย่างถูกท่า ไม่เน้นแรงจนเกินไปแต่เน้นความถูกต้องของจังหวะการวางเท้าและการหายใจ เมื่อฝึกชำนาญแล้วจึงค่อยเพิ่มความเร็วและความแรงเพื่อสร้างพลังและความมั่นคงในการออกอาวุธ เป้ามือแบบยาว การใช้เป้ามือแบบยาว เป้ามือแบบยาวใช้ฝึกการออกหมัดและเตะในระยะกลางถึงไกล ผู้ถือเป้าต้องยืนในท่าจดมวยที่มั่นคงยกเป้ารับให้ถูกตำแหน่ง ส่วนผู้ฝึกต้องออกอาวุธอย่างมีจังหวะเน้นความแม่นยำและการควบคุมแรง การฝึกแบบนี้ช่วยเสริมสร้างการประสานงานและจังหวะการรุกรับได้อย่างดีเยี่ยม การใช้เป้าสั้นหรือเป้าหมัด เป้าสั้นหรือเป้าหมัดใช้ฝึกการชกหมัดตรงหมัดเหวี่ยงหมัดเสย ผู้ถือเป้าจะต้องเคลื่อนไหวให้สอดคล้องกับผู้ฝึกเพื่อจำลองสถานการณ์จริง ช่วยฝึกการมองเป้าการออกแรงอย่างเหมาะสม และการรักษาท่าจดมวยให้มั่นคง เป้าท้อง การใช้เป้าท้อง เป้าท้องใช้สำหรับฝึกการเตะหรือเข่า ในระยะประชิดและการถีบในระยะไกล ผู้ถือจะสวมเป้าไว้บริเวณลำตัวเพื่อรับแรงจากอาวุธของผู้ฝึก เป็นการฝึกที่ช่วยเพิ่มพลังและฝึกการเข้าทำอย่างปลอดภัย การใช้เป้าเตะ เป้าเตะใช้สำหรับฝึกทักษะการเตะในระดับต่างๆ ทั้งเตะตรงเตะเฉียง และเตะตัดล่างส่วนใหญ่มักใช้ในการฝึกเตะตัดล่าง เพราะมีน้ำหนักเป้าที่มาก และช่วยรับแรงกระแทกขาได้ดี ผู้ถือเป้าควรตั้งเป้าให้มั่นคง โดยใช้แขนและลำตัวช่วยรับแรงกระแทก ผู้ฝึกต้องเตะในแนวที่ถูกต้องปลายเท้า หรือหน้าแข้งกระทบเป้าอย่างมั่นใจ เพื่อสร้างความแม่นยำและพลังในจังหวะเดียวกัน สนับแข้ง การใช้สนับแข้ง สนับแข้งเป็นอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้ง ควรสวมทุกครั้งในการฝึกเตะหรือรับเตะ เพื่อป้องกันการฟกช้ำและเพิ่มความมั่นใจในการฝึกซ้อม อุปกรณ์มวยไทยแต่ละชนิดมีความสำคัญทั้งต่อการฝึกพื้นฐานการเสริมสร้างสมรรถภาพ และการพัฒนาทักษะการต่อสู้ การใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องและปลอดภัยคือหัวใจของการเรียนรู้มวยไทยอย่างแท้จริง เพราะศิลปะแห่งมวยไทยไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้แต่คือการฝึกกายฝึกใจ และฝึกจิตวิญญาณของนักมวยให้สมบูรณ์พร้อม